เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Ford Focus นะครับ ปี สองพันหก นะครับราคาเบาๆ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองรถสภาพดีปียังใหม่ครับใช้งานได้ยาวราคา สี่หมื่นหกพัน บาทครับได้รถปี สองพันหก คุ้มๆเลยครับปีใหม่กว่าราคามากเลยครับเครื่องดีเกียร์ออโต้ภายนอกสวยเดิมบางไม่มีชนหนัก เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเล่มเอกสารชุดโอนครบ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับระบบไฟฟ้าติดครบทุกจุด กระจกขึ้นลงครบทั้งสี่บานดิสเบรกทั้งสี่ล้อ แผงประตูสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดครับโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อกันประจำและไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ท่านใดสนใจสามารถไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับก็ควรไปดูทดลองขับกันก่อนพิกัดดูรถอยู่นครนายกนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบภายในเบาะผ้าสภาพดีเกียร์ออโต้เบาะไม่ขาด แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุดแผงคอนโทรลเดิมๆเดิมๆทั้งคันครับไม่มีชนหนัก สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ